วัสดีครับ มาดูรีวิว CU-TEP ของปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ เทรนด์ของปีนี้นะครับ แนวข้อสอบก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสำหรับรอบนี้นะครับ listening เนี่ย จะมีข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแอบยากนิดนึง เพราะว่าเขาเล่นเรื่องคำศัพท์นะครับ part หนึ่งเนี่ยจะมีข้อหนึ่งอ่ะที่เขาจะคุยกันว่า ผู้ชายไม่กินอะไร ผู้ชายบอกว่าไม่กินซีฟู้ดทีเนี้ยคำว่าซีฟู้ดเขาก็ไม่ได้มาแบบกุ้งหอยปูปลาปกติ เขามาด้วยสิ่งนี้ lobster อันนี้อาจจะรู้ว่าเป็นกุ้งถูกป่ะอ่ะแต่ snapper ตัวเนี้ยผมก็แบบ snapper คืออะไรอ่ะไม่มั่นใจเลยอ่ะแต่ผมมั่นใจ chicken อ่ะว่า chicken คือไก่ผมก็เลยบอกว่าอ่ะกิน chicken ละกันอ่าเพราะว่าไม่กินซีฟู้ดนี่ แต่ไก่ไม่ใช่ซีฟู้ดพอออกมานอกห้องสอบ เปิดความหมายดู อ๋อ snapper แปลว่าปลากระพงชนิดหนึ่งแล้วก็โอ้โหดีนะไม่ตอบ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ part สองนะครับ รอบนี้มีบลูเบอร์รี่มาแบบเต็มอะจำไม่หมดแล้วว่ามีบลูเบอร์รี่อะไรบ้างแต่จำได้ว่ามีคัพเค้กมีเค้กมีบลูเบอร์รี่มัฟฟินมีบลูเบอร์รี่อะไรอีกไม่รู้ซึ่งแบบจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็แล้วคำตอบคืออะไรก็จำไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าพูดเร็วมากรอบนี้ part สองไปไวแบบเร็วมากเลยอะเหมือนกับเขาคุยกันสองคนที่ทำงานผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยหัดทำคัพเค้กอยู่นะ แต่ว่ามัฟฟินก็อยากลองแล้วก็แบบนู่นนั่นนี่คือพูดไปมาเราฟังไม่ทันไงว่าตกลงคำถามถามว่าอะไรนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ part สองเนื้อเรื่องไม่ยากแต่บางทีแบบรายละเอียดเยอะเนาะแล้วก็ part สามมีตัวนี้น้อง cricket นะครับ ซึ่งแปลว่าจิ้งหรีดนะครับโอ้คำนี้ไม่เคยเห็นมานานมากแล้วแต่พอเจอคำนี้มาแบบนึกถึงพินอคคิโอเลยอะเพราะว่าการ์ตูนพินอคคิโอจะมีตัวตัวหนึ่งตัวเอ่อตัวจิ้งหรีด cricket ที่ใส่หมวกตัวเขียวอะนะเขาก็พูดถึงการส่งเสียงร้องของตัวจิ้งหรีดว่า เอาไว้ทำอะไรบ้าง เอาไว้ตัวผู้จะส่งเสียงเอาไว้ดึงดูดตัวเมีย เอาไว้เป็นสัญญาณเตือนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ listening ทรงเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม มาถึง part ของ reading กันบ้างนะครับ reading เนี่ยเปิดมารอบนี้นะครับ เปิดมาด้วย cloze test ที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างยาก เพราะว่ามาด้วยแบบแนววิทยาศาสตร์แบบจ๋าๆนิดนึง พูดถึงสารสกัดจากธรรมชาติว่าบางทีเนี่ย สารสกัดตัวเดียวกัน ถ้าเราใช้ถูกวิธีก็จะเป็นยา แต่บางทีถ้าให้ให้ไปใช้อีกวิธีหนึ่งก็อาจจะเป็นอันตราย ผมจำได้ว่ามีสิ่งหนึ่งคือคาคาเฟอีน เขาบอกว่าพอมนุษย์เอามาทำเรามากินกาแฟใช่ไหมก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นสารกระตุ้นให้เราตื่นตัวถูกไหมแต่พอเอาไปใช้กับสัตว์บางประเภทอ่ะมันอาจจะทำให้เกิดอาการแบบว่าเป็นพิษกับสัตว์ชนิดนั้นได้ ซึ่งจริงๆเขามีสารโอ้ยสารชื่อสารเคมีหลายอย่างมากแต่ผมจำไม่ได้เลยผมจำได้แต่คาเฟอีนนะครับตัวเดียว แล้วก็อ๋อนิดหนึ่งคำว่าคาเฟอีนอืม นิดนึง ประเทศไทยอ่านไม่เราอ่านเราอ่านตรงตัวหมดเลยอะคาเฟอีนเราอ่านแบบนี้ถูกไหมเราอ่านแยกทีละบรรทัดแยกทีละพยางค์คาเฟอีนแต่ว่าในภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสำเนียงอังกฤษหรือสำเนียงอเมริกันและในข้อสอบออกเสียงว่าคาเฟอีนมันไม่มีเฟนะเขาออกเสียงควบกันครับในภาษาอังกฤษเขาจะควบสองสองพยางค์เลยคาเฟอีนอ่านิดนึงเผื่อไปเจอที่ไหนที่แบบนอกจาก CU-TEP ซึ่งผมก็เคยเจอข้อสอบ listening ประมาณนี้ว่าแบบคาเฟอีนคืออะไรคาเฟอีนก็คือคาเฟอีนเราออกเสียงต่างจากที่เจ้าของภาษาเขาเขาพูดเพราะเราอ่านออกเสียงทุกคำเนอะอ่ะดูต่อครับอันที่สอง racism in Europe คำนี้นะครับแปลว่าการแบ่งแยกการกีดกันจะแบบเชื้อชาติศาสนาชนชั้นอะไรเงี้ยเขาใช้คำนี้หมดนะครับซึ่งในข้อสอบรอบนี้เขาพูดถึงในยุโรปเป็นหลักว่าชาวผิวสีอ่ะผิวดำอ่ะจะได้รับการแบ่งแยกหรือกีดกันในแทบทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในโรงเรียนการศึกษาในด้านกีฬาด้าน business ธุรกิจการหางานคือแบบทุกสรรพสิ่งโดนกันหมดเขาก็เอาสถิติมาให้ดูกันว่าเนี่ยอ่ะประเทศไหนโดนน้อยมากกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะผมว่าอันเนี้ยคำถามยากกว่าอันนี้เป็นเรื่องสั้นนะคือเรื่องเรื่องที่เปิดมาเป็นที่ต่อจาก cloze test อ่ะจะเป็น short passage แต่ผมรู้สึกว่ารอบนี้คำถามผมอ่านแล้วแบบผมตอบไม่ได้เลยอ่ะมันคำถามดูแบบมันตัด choice ยากไงไม่รู้นะอ่ะไม่เป็นไรนะบางทีเรื่องสั้นอาจจะยากนะคุณ <laughs> ถ้าถ้าเรารู้สึกว่ามันยากไปเราข้ามไปก่อนนะหรือค่อยค่อยกลับมาเดาก็ได้อ่ะเรื่องที่สามสิ่งแวดล้อมยืนพื้นมาอีกแล้วสิ่งแวดล้อมมาตลอดทุกรอบไม่เคยพลาดรอบนี้จะเป็นการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ emission แปลว่าการปล่อยก๊าซใครไม่ทราบกรุณากรุณาท่องศัพท์ได้เลยนะครับท่องในหนังสือ CU-TEP ของครูโตโน่ได้นะด้านหลังมีหรือว่าเอ่อคอร์สฟรีท่องศัพท์ก็มีคำนี้เดี๋ยวทิ้งคอร์สฟรีเอาไว้ใต้ YouTube เป็นลิงก์แรกเลยอะกดเข้าไปได้เลยอยู่หัวข้อที่สี่ท่องศัพท์หัวข้อที่สี่ปริ้น พี ดี เอฟ อ่าดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ได้จะปริ้นออกมาท่องอะไรก็ได้แล้วแต่นะในคอร์สฟรีนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เขาบอกว่ากระบวนการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อันเนี้ยทำในไหนในกระบวนการผลิตซีเมนต์ครับ cement production นะครับก็ซึ่งเขาบอกว่ามีหลายบริษัทพยายามจะทำสิ่งนี้อยู่มีบริษัทหนึ่งเหมือนกับใช้น้ำมาช่วยในการผลิตซีเมนต์มั้งอีกบริษัทหนึ่งใช้ไฟฟ้านะถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ถามคำศัพท์คำนี้ ubiquitous ออกเสียงก็ยากเนอะแปลว่าอะไรคืออันนี้แปลว่าในห้องสอบผมก็ไม่ไม่มั่นใจคำแปลนะแต่พอมาเปิดรู้สึกว่าแปลว่ามีอยู่ทั่วไปมีอยู่ทุกทุกที่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพื่อความชัวร์เราไปลองไปเปิด dictionary ดูแต่ว่าก็ไม่คงไม่เจอคำนี้อีกแล้วเพราะว่าศัพท์เขาไม่เคยซ้ำเลยจ้าอันนี้เป็นศัพท์ยากนะศัพท์ยากก็คือเขาจะถามศัพท์ยาก synonym อ่ะ อีกเรื่องหนึ่ง เอ ไอ เทคโนโลยีมาบ่อยมากเลยครับ อ่าเป็นการใช้ เอ ไอ คือแบบใช้เทคโนโลยีในการมาช่วย fashion industry นะครับ ก็เขาก็บอกว่าเนี่ย จริง ๆ แล้วคนจะกลัวใช่ไหมว่า เอ ไอ ทำได้ทุกอย่างถูกป่ะ เอ ไอ จะมาออกแบบเสื้อผ้าทีนี้ดีไซเนอร์ก็จะแบบตกงานแล้วไม่มีงานทำแต่passage นี้เขาบอกว่าไม่ต้องกลัว เอ ไอ ออกแบบให้คุณ แต่ว่าเขาไม่ได้แย่งงานคุณ เอ ไอ อ่ะดีซะอีกตรงที่ว่า เดี๋ยวนี้ระบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยช่วยให้เราเป็นนักออกแบบแฟชั่นดีไซเนอร์ที่บ้านได้ อย่างเมื่อก่อนเราจะเข้าวงการมันก็ยากใช่ไหมเหมือนกับก็ต้องมีconnection รู้จักคนนู้นคนนั้นคนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว คุณออกแบบเองแล้วแล้วคุณก็เปิดร้าน TikTok เอาเลยออนไลน์ขายได้ เขาบอกว่ามีประโยชน์ซะอีก ให้มองในแง่นี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ เรื่องนี้อ่านไม่ยากนะ อืมบางทีเรื่องง่ายอยู่ข้างหลังนะ บางทีถ้าเราจอดเรื่องที่สองเนี่ย เปิด สี่ ห้า ก่อน บางที สี่ ห้า อาจจะง่ายกว่า เราเอาเรื่องยากเอาไว้ทำทีหลังนะครับ เปิดก่อน หก เรื่องเราจะทำเรื่องไหนเนาะอืมทีนี้เรื่องที่ ห้า อันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมแบบเกี่ยวกับอุทกภัยธรรมชาตินะ ซึ่งไฟไหม้ไฟไหม้โลกร้อนมาตลอด flooding นะอ่ะ flood เป็นน้ำน้ำใช้สีฟ้าแล้วกันเนอะอ่ะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยอ่า flooding เนี่ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยแบบประเทศไทยก็ชาชินกันอยู่แล้ว ไฟไหม้เนี่ยมันจะแต่ตอนเนี้ยมันจะมีอ่าไปลิงก์กับอ่าไฟไฟป่าเดี๋ยวก่อนใช้คำนี้ wildfire นะครับ คือไฟไฟป่านะครับ wild wild แปลว่าอยู่ในป่าเนอะอ่าการที่เกิดไฟป่าเนี่ยจะทำให้ดินแห้งอ่ะและดินเนี่ยทำดูดซับน้ำได้น้อยลงถูกไหมอ่าเพราะว่าพอไฟไหม้ไฟไหม้ป่าปุ๊บยังไม่ทันจะปลูกป่าทดแทนนะต้นไม้หายหมดดินก็แห้งแบบแห้งกรังอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะเพราะนะฝนตกมาก็ไม่รู้จะดูดซับน้ำยังไงว่าดินมันแห้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เออเขาบอกว่า และการที่มีไฟไหม้ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ย biggest impact คืออะไรเอ่อผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือที่เกิดกับดินนะอ่า soil คือดิน they make it less permeable เนี่ยแล้วเขาถามคำเนี้ยซึ่งก็เป็นศัพท์ยากไม่ใช่ศัพท์ปกติ permeable แบบผมเคยเจอคำนี้แบบเขาแปลว่าแทรกซึม less permeable คือแทรกซึมยาก เพราะว่าพอดินมันแห้งเข้าใจไหมเหมือนดินแห้ง พอดินแห้งคุณคิดถึงซีเมนต์น้ำเจาะซีเมนต์ไม่ได้เอออารมณ์ประมาณนั้นอะแต่ถ้าดินร่วนดินดินดินแบบดินร่วนเนี่ยก็จะดูดซึมน้ำได้ดีถูกไหมอ่ะดินที่เราใช้ปลูกต้นไม้ตามสนามหญ้าอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะอืมแล้วก็เรื่องสุดท้ายท่องเที่ยวแน่นอนทุกรอบของ CU-TEP เรื่องสุดท้ายคือประวัติศาสตร์และการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่พาไปเที่ยวที่ไหนก็จะเป็นต้นกำเนิดเอ่อที่เคยเห็นมานะไวน์ในฝรั่งเศส ต้นกำเนิดอักษรเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย พาไปเที่ยวปราสาทในบัลแกเรียอะไรประมาณนี้มันจะเป็นแนวท่องเที่ยวเนาะรอบนี้มาไหนไปอิคาเรีย Iceland in อ่า Island in Greece อ่า Iceland เขาโอ้สวยมากผมไปหารูปมา ในห้องสอบไม่มีรูปนะ เขาบรรยายถึงสรรพคุณเกาะนี้ว่าเกาะนี้มีคนอายุยืนยาวกว่า เก้าสิบ ปีกันเยอะมาก เยอะมากขึ้นหนึ่งในสาม คุณคิดดูหนึ่งในสามของประชากรเกาะ อายุเกิน เก้าสิบ เขาก็พูดถึงเคล็ดลับว่าทำไมถึงอยู่ได้นานขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะคนที่นี่ไม่เครียดแล้วก็ดื่มชาแล้วก็แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงอารมณ์เหมือนคนญี่ปุ่นนะคุณ ถ้าเป็นประเทศประเทศญี่ปุ่นน่ะโอกินาวาจะมีคนอายุยืนเยอะที่สุด เพราะว่าอาหารการกินดีอากาศดีไม่เครียดไงถูกไหมเออคนญี่ปุ่นกินปลาอะไรประมาณนี้อันนี้เขาก็เปรียบเทียบกันไม่ยากนะเรื่องสุดท้ายไม่ยาก แล้วก็มาถึง writing นะครับ ที่เรารอคอย รอบนี้ออกอะไรบ้างก็จะมีเรื่อง uncountable nouns คือนามที่นับไม่ได้ นามนับไม่ได้แปลว่าอะไรห้ามเติม s แต่เขาเติมมาให้เรานี่ไง information ผิดจ้า quality times times กันปกติครับ time มี สอง แบบ time ที่เป็นเวลาจะไม่เติม s เพราะก็ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ แต่ time ที่เติม s ได้มีมี แต่ความหมายจะแปลว่าครั้ง เช่นคุณถามชาวต่างชาติว่ามากรุงเทพกี่ครั้งแล้ว แล้วเขาบอกว่า three times อันเนี้ยมันแปลว่าครั้งไงอ่าแปลว่าครั้งหรือแปลว่าเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้จะเติม s ได้ต้องแยกก่อน แต่สิ่งที่เขาให้มาในโจทย์อันนี้คือ quality times แปลว่าเวลาที่มีคุณภาพ มันต้องแปลว่าเวลาได้อย่างเดียวเท่านั้นไม่สามารถแปลเป็นอย่างอื่นได้ ดังนั้นถ้าแปลว่าเวลาจะไม่เติม s นะครับ ซึ่งคำนี้ผมเคยเห็นไงผมชอบอ่านเอ่อเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตอะไรประมาณนี้เออแล้วเขาก็ไม่เคยเติม s เลย ผมก็เลยชินว่า ผมก็เลยตอบไปว่าไม่เติม ผมไม่เคยเห็นเขาเติม s เลยในเรื่อง quality time โอเค passive voice รอบนี้ประมาณข้อ สอง ข้อมั้งถ้าจำไม่ผิดเนอะอ่ะลองดูโจทย์ก่อนไหมอ่ะอ่ะดูโจทย์นะครับ Before World War Two makeup market อ่ะมีเสียงนะ primarily to women in their twenties and older, and many people rely on homemade concoctions to perfect their complexion. เวลาผมเจออะไรอย่างนี้นะ ตาผมอ่ะจะติ๊กถูก adjective ที่แบบอย่างนี้ก่อนเลย homemade เพราะมันไม่สามารถจะเป็น home อย่างอื่นได้แล้ว จะเป็น home มันมีอย่าง homemade ว่าทำเองถูกไหมผมติ๊กอันนี้ก่อนเลย ผมติ๊ก twenties เลย แปลว่าอะไร twenty คืออายุยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบขึ้นไปยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไล่ไปจนก่อนถึง สามสิบ อ่ะ นี่คือตัวเลขซึ่งเป็นอายุคนเราแก้ไม่ได้ สองอย่างนี้นะ homemade ไม่รู้จะแก้เป็นอะไร twenty ผมดู สองอย่างนี้ marketed กับ to perfect ทีนี้อ่ะมันความความอลังการของรอบนี้คือ หลายคนจะคิดว่า เฮ้ย market เติม ed ได้หรอ ได้นะ market อะเติม ed ได้ เป็น verb ได้ครับคำว่า market เนี่ย ถ้าเป็น verb จะแปลว่าทำการตลาด เจาะตลาด อ่าทำการตลาด ดังนั้นเขาเติม ed ได้ แล้ว perfect ล่ะ อ่ามาดู perfect กัน หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ perfect มันเป็น verb หรอ ได้ ถ้าเขาเป็น verb เขาแปลว่าทำให้ perfect ทีนี้มันละสิสองตัวเป็น verb ได้ทั้งคู่อ่าแต่ทีนี้คำตอบคืออะไร เราต้องแปลคำเราต้องแปลละ เพราะว่าตอนนี้ต้องแปลละ choice ที่ หนึ่ง ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง make up เป็นประธาน subject ถูกไหม make up เป็นประธาน subject make up ทำการตลาดไปที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบ กว่าๆและและที่อายุมากกว่านั้น older ผมก็งงว่า เอ๊ะ make up make up ไม่ใช่คน make up จะไปทำการตลาดได้ยังไงอะไม่ได้ ไม่ได้ make up ไม่ใช่คน มันต้อง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย make up อะถูกทำการตลาด มันต้องมีความหมายเป็น passive voice ต้องใส่คำว่าถูกเข้าไป ถูกทำการตลาด ดังนั้น passive voice โครงสร้างเอาเขียนหัวข้อมันก็ passive อยู่แล้วเนอะอ่ะใช้ was ต้องใส่ verb to be เข้าไปนะครับ หัวข้อ passive voice ก็ไปเปิดดูเองได้ในอินเทอร์เน็ตเนอะ was marketed to women in their twenties and older นะครับ ประมาณนี้ ส่วนตกลงตอบข้อหนึ่งเนาะ แล้วทำไม perfect ไม่ได้ล่ะ perfect ถูกแล้วเพราะว่าหลายคน many people rely on homemade concoction ผมไม่รู้ concoction แปลว่าอะไร หลายคนก็พึ่งพาที่ทำเองในบ้านเนี่ย เพื่อที่จะพึ่งพาสิ่งนี้เพื่อที่จะอ่าเพื่อที่จะทำให้ตัวเอง perfect นะ concoction ก็น่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะแหละนะ โอเค ก็ประมาณนี้ตอบหนึ่งอ่ะอ่ามาดูโจทย์ถัดไป อันนี้เอ่อโอ้โหอันนี้โหด อันนี้มาแบบมาแบบโหดจริง ๆ ด้วยข้อยกเว้นสารพัด In a hot July day in nineteen eighty-three นะครับ ในวันร้อนๆวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคม หนึ่งเก้าแปดสาม Samuel Lopez เด็กอ่าเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปี Samuel made the find ทีเนี้ยเราก็จะติดว่า เฮ้ย find มันเป็น verb ไม่ใช่หรอ ได้ไหมอ่ะ เอา the หรือว่า find เป็นคำนามได้ เพราะปกติอ่ะผมอาจจะคุ้นแต่คำว่า finding ที่แปลว่าการค้นพบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นนามได้แน่นอน งานค้นพบทางวิทยาศาสตร์ finding อะไรพวกเนี้ย แต่ the find ผมไม่แน่ใจเลยหรือมันเป็นได้อะแล้วมาอีก choice สาม ซามูเอลโลเปสได้ทำการค้นพบซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตเขา and put the central Spanish และ put ดูนะตรงเนี้ย made ตรงเนี้ยเป็น past tense ทำไมเป็น past tense เป็น verb ช่องสอง วี สอง แล้วตรงนี้เป็น วี สอง ด้วยไหม ดูดูดู put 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 ทีนี้ก็เป็น verb ช่องสองครับ แต่ว่า put เนี่ยกริยาสามช่องเขาเป็นข้อยกเว้นเขาไม่แปลงร่างไง put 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 ดังนั้นถ้าเราไม่รู้ข้อยกเว้นอันนี้ว่า verb สามช่องของ put ไม่เติม ed เราจะตอบ choice สามเพราะเรานึกว่ามันผิด แต่จริงๆมันถูก นี่ไงเขาย้อนละเขาย้อนเราอีกรอบหนึ่งจริงๆข้อสองถูกเอาติ๊กถูกไปก่อน ปึ้งสีแดง ปึ้ง เอ่อเขาได้ทำให้เอ่อ Central Spanish Town เมืองเมืองเมืองหนึ่งในเมืองเมืองหนึ่งในกลางประเทศสเปนเนี่ยคลังเควอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก on the world's archaeological map ไปอยู่บนแผนที่โลกอ่ะบนแผน archaeological น่าจะแปลว่าโบราณคดี ตรงนี้ map เป็นคำนาม archaeological เป็น adjective adjective อยู่หน้านาม ดังนั้นอันนี้ถูก ทีเนี้ยผมมาไปตอบ choice สองเพราะผมรู้สึกว่าไม่น่านะ ผมไม่เคยเจอ the find ไง เอาจริงๆผมไม่เคยเจอ ผมเจอ the finding find found found เจอแต่ the find ผมไม่เคยเจอ ผมก็เลยไปตอบข้อ สอง ด้วยความค่อนข้างเชื่อเชื่อด้วยความด้วยความคิดที่ว่าเราเชื่อใน sense ของเราตัวเอง แต่ว่า sense เราก็ผิดรอบนี้ ไม่ใช่จ้ะพอออกมาหน้าห้องสอบปุ๊บที่ผิด The find มันมีบนโลกใบนี้จริงๆด้วย มันแปลว่าการมันแปลว่าการพบอะไรสักอย่าง มันมีคำนี้ที่เป็นที่เป็นที่เป็นนามจริง ๆ นะ แต่ผมเราแค่ไม่ค่อยเคยเห็นนะถึงว่ารอบนี้เขาโหดตรงข้อเนี้ย ทีนี้ข้อไหนผิดผมแล้วแบบโอ้ยอาจจะแบบเคกกระโหลกตัวเอง ข้อหนึ่งง่ายสุดเลย in ได้ไง วันใช้ on ไม่ใช่ in อ่ะปุ้งกลายเป็น grammar ที่ง่ายที่สุดแต่เรามองข้าม ตกลงตอบหนึ่งใช้ on เพราะวันใช้ on in ใช้กับเดือน นี่นี่นี่ in เนี่ยใช้กับเดือนนี่ไงเดือนกับปี ถ้าใช้วัน on on Monday on Tuesday on Wednesday ใช้ on ดูดูเออถ้าเราไม่คิดลึกมากเราก็ตอบถูกไปแล้วเห็นไหมอาจารย์ก็ตอบผิดนะ ไม่เป็นไร ข้อแบบนี้ก็ปล่อยๆเขาไปเถอะ อันนี้มันก็จะมีทุกรอบแหละนะอ่ะมาดูข้อง่ายๆบ้าง เขาบอกว่าอันนี้ The Atacama Desert in Northern Chile is bucket list ผมจะข้ามอันนี้เลยอะในห้องสอบเวลาคุณเจอ adjective ซึ่งคุณไม่รู้มันจะแก้เป็นอะไร คุณไม่คุ้นนะคุณติ๊กถูกไปเลย ไม่ต้องไปสนใจคำแบบนี้เลย เหมือนข้อเมื่อกี้ homemade อะผมติ๊กถูกไปเลย bucket list ผมติ๊กไปเลย ผมไม่รู้แปลว่าอะไร ผมเคยได้ยินนะเป็นเป็นเป็น destination สำหรับนักท่องเที่ยวที่ stargazing stargazing คือไม่รู้อะไร แต่ผมตอบอันนี้ก่อน เพราะอันนี้ง่ายสุด the most clear ไม่มีบางทีอย่าไปคิดเยอะ เพราะว่า the เนี่ยบวก adjective ขั้นสูงสุดถูกไหมครับ ซึ่งขั้นสูงสุดเนี่ยมี สอง วิธีก็คือว่าวิธีแรกปุ๊บ เติม er ถ้าเป็นพยางค์สั้น อันที่ สอง เติมใส่ most แล้วค่อยบวก adjective อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ้งปึ้งอ่ะมี สอง วิธี ทีนี้อันเนี้ยพยางค์สั้น ถูกไหม clear คำเดียวอ่ะ ก็ต้องใช้วิธีที่ หนึ่งสิ ถูกไหมเอาอันนี้อันนี้ขั้นสูงสุดขอโทษ est est ปึ้งปึ้งปึ้งอืมนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย the most clear ไม่ได้ก็ต้องเป็น the clearest view จบ อันอื่นไม่ต้องไปสนใจแล้ว The clearest view of the night sky อ่า คือนักท่องเที่ยวทะเลสาบทะเลทรายนี้ในชิลีเนี่ย เป็นหนึ่งที่สิ่งที่ต้องทำก่อนตายนะคำว่า bucket list เนี่ยอ่าสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาดูดาว ที่จะมาดูวิวนี่ไง night sky นะครับ ก็ตอบ the clearest อันนี้ก็ดูเหมือนยากแต่จริงๆก็ง่ายนะเขาปล่อยเรื่อง adjective เรื่องการเปรียบเทียบมาเนาะแล้วรอบนี้ก็จะมีเรื่อง one of the บวก plural noun ซึ่งหลังๆก็เห็นบ่อยเนาะก็คือ one of the ปุ๊บ รอบนี้เหมือนกับถ้าจำไม่ผิดจะเขียนว่า issue มั้งแล้วขีดเส้นใต้อย่างนี้ และ issue ไม่เติม s ไม่ได้หนึ่งใน issue issue ต้องมีหลายประเด็นต้องเติม s เข้าไปก็ตอบ issue นะครับ แล้วก็มีเรื่องอ่าเอออันนี้มาแปลก subject บวก view แล้วอีกประโยคหนึ่งก็มี view คือมันจะมี view สองรอบ คือมี view สองไม่ได้ คุณจะมี view สองประโยคแบบสองด้านไม่ได้คุณต้องเลือกเอา แล้วรู้สึกว่า view แรกจะผิดนะ เพราะมันมี view สองอันไม่ได้ไง งงๆเนาะอ๋อแล้วก็มี if clause แบบที่ สาม if clause เนี่ยบางรอบมีบางรอบไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่องไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะบอกไปก่อน เพราะถ้าท่องมันท่องท่องแบบต้อง สาม อัน สาม อันเป็นอย่างน้อยใช่ไหมอ่าถ้าท่องไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่ารอบนี้ออกข้อเดียว บางรอบไม่ออกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเนาะแล้วก็เรื่องนี้ though อ่ะ though หรือ even though although even though สามอย่างมี สาม อย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าใช้หนึ่งใน สาม ตัวนี้ though although even though ไม่มี but แต่ด้วยความที่รอบนี้โจทย์ตั้ง but มาแล้วหลังคอมมาดังนั้น though ผิด ไม่ได้ คุณต้องเลือก คุณเลือกว่าเอาจะเอาแก๊งแรกหรือจะเอา but ถ้ามี but จะไม่มีแก๊งแรก ถ้ามีแก๊งแรกจะไม่มี but แต่เวลาแปลเป็นภาษาไทยอ่ะ มันดูเพลินดีไง ถึงแม้ว่าแต่ถูกไหมแต่ในภาษาอังกฤษเขาไม่ได้แปลเหมือนเราอ่าซึ่งเรื่องนี้ก็มีสอนในคอร์สออนไลน์นะ though even though อะไรเงี้ย if clause มีหมด รอบนี้ do ผิด do ผิดผิดเปลี่ยนเป็น does เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะครับ แล้วก็มีเรื่อง every every บวกนามเอกพจน์ อันนี้ถูกไปนะ เพราะว่า year ไม่เติม s แล้วก็มีเรื่องตัวเลข อ๋อ twenty million American อันนี้ผิดเพราะว่า การที่คุณจะเติม s อะคุณต้องเลือก แล้วส่วนใหญ่เขาเติม s ตัวสุดท้าย คนอเมริกัน ยี่สิบ ล้านคน คุณไม่ต้อง ยี่สิบ twenty million Americans คุณลองทำเสียงดูดิมันตลกมากเลยอะคุณจะ s หลายรอบมากแบบม้วนลิ้น twenty million Americans เพราะฉะนั้นตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ นะ เวลาจะเติม s อะเขาให้เติม s ตัวสุดท้าย ตรงตัวเลขก็ไม่ต้องเติมอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว โอเค ทิ้งคอร์สฟรีเอาไว้ใต้ YouTube อันนี้ไปท่องศัพท์อยู่ในหมวดที่ สี่ ดาวน์โหลดเอกสารเอาหาอะไรไม่เจอทักครูโตโน่มา แล้วก็คอร์สออนไลน์นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็มีทุก part เลย ถ้าอยากเรียนรวมก็ก็ได้นะ เรียนรวมก็จะปูพื้นฐานหมดทุก part listening reading writing นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสอบ CU-TEP ปี สองพันยี่สิบห้า สอบผ่านไวๆนะครับ